ถ้ามันจะเรียบขนาดก็แล้วแต่
ทำซะดีเลยเนาะ
ถนนคอนกรีตด้วยนะ
ทำซะดีเลย
หนาใช่
อื้อหือสุดๆพอดีไม่ต้องถ่าย stream แล้วแหละทีเนี้ย
ไม่ได้มีอะไรดีเลยใน stream ที่ถ่ายไปตอนกลางวันอะ ไม่มีไม่ถ่ายหรอกอาย อายจริง นี่กล้องอะไรครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ iPhone ใช่ไหม
ไม่ใช่
ขอลองขอลองดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ฟุ้งฟิ้งหรอเนี้ย
เอาเหรอ
ไม่ไม่
มันต้องของใครวะ
อย่าไม่อยาก
Oppo
มันต้อง Oppo
ของอะไรนะของอะไรที่เหมือน
Oppo
หรอ
Oppo อืมอืม
ของพี่เจี๊ยบมันเป็น Oppo เหรอ
ซัมซุง
ซัมซุง ซัมซุง
เจียของซัมซุง
นี่ก็ซัมซุงอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนั้นของพี่เจี๊ยบ
ฝั่งอะไร
มันชัดนะ อุ้ย
ฝากถ่าย
อันนี้ไม่ชัดเลยใช่ไหม
เหรอ
นี่มันต้องอย่างนี้
อันนี้ไม่เห็นความชัดเลย คืออันเนี้ยถ่ายไงก็ไม่มีสิว
เอ้ย
มีนะ อันเนี้ย
โอ้ย
ลองดู
ฟิงเฟอร์
เฮ้ยมันเห็นว่าเป็น
เออว่ะชัดว่ะ ทำไมอ่ะเลิกใช้เหอะ iPhone แล้วพูดจริง ทิ้งทิ้งไปเนี่ยกล้องใหญ่ก็ไม่ต้องใช้
นี่อ้วนทิ้งเลยไหม
มันปรับยาก โอเคพี่กำลังดีจับมือจับมือจับมือสุดยอดสุดยอด
ทำไมเป็นคนไม่ยอมรับความจริงอะไรเลยอะ
อุตส่าห์ไปลบสิว
ไม่ยอมไม่ยอม
แต่มันถ่ายยากมากเลยนะ
ไม่มีใครยอมอะไรเลย
อุตส่าห์ไปลบสิวให้
ใช่ไหมวะ